JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้กลับมาเจอกับครูฝันอีกครั้งในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับในวันนี้เราก็ยังอยู่ใน unit ที่ 8 Doing Things นะคะ เราจะไปเรียนคำศัพท์กันต่อเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่ Student Book ในหน้า 68 นะคะ เราจะไปเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับคำกริยาที่เติม ing กันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ dancing dancing D A N C I N G dancing แปลว่ากำลังเต้นนะคะ ก็มาจากคำว่า dance D A N C E dance นะคะ ที่แปลว่าเต้นนั่นเองค่ะ เวลาเราจะเติม ing นะคะ เราก็จะตัด e ทิ้ง แล้วก็เติม ing ค่ะ dancing ต่อไปนะคะคำที่สอง swimming swimming แปลว่ากำลังว่ายน้ำนะคะคำว่า swim นั่นเองนะคะ เป็นคำกริยานะคะ ก่อนจะเติม ing เราก็จะเบิ้ล m นะคะ ตัวสะกดอีกหนึ่งตัวและเติม ing เข้าไปนะคะ กลายเป็น swimming swimming number three sleeping มาจากคำว่า sleep นะคะ S L E E P sleep แปลว่านอนหลับนะคะ เราก็เติม ing เข้าไปกลายเป็น sleeping แปลว่ากำลังนอนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ drawing drawing D R A W I N G drawing มาจากคำว่า draw นะคะ ที่แปลว่าวาดรูป D R A W นะคะ drawing แปลว่ากำลังวาดค่ะ number five singing singing S I N G sing นะคะ แปลว่าร้องเพลง เติม ing นะคะ ก็กลายเป็น singing กำลังร้องเพลงค่ะ number six running running R U N N I N G มาจากคำว่า run นะคะ ที่แปลว่าวิ่ง ก่อนจะเติม ing นะคะ เราเบิ้ลตัวสะกดอีกหนึ่งตัวคือตัว n นะคะ ก็จะ อ่านได้ว่า running นะคะ running กำลังวิ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ number 7 walking walking W A L K walk นะคะ แปลว่าเดิน เติม ing นะคะ walking แปลว่ากำลังเดินค่ะ number 8 reading reading R E A D read นะคะ แปลว่าอ่านนะคะ เติม ing reading แปลว่ากำลังอ่านค่ะ เราไปฟังวิดีโอการอ่านออกเสียงกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจฟังและอ่านออกเสียงตามด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Let's learn. A. Learn the words. Number 1.
Dancing.
Dancing, dancing.
Number 2.
Swimming.
Swimming, swimming. เด็กๆอ่านออกเสียงตามกันด้วยนะคะ
Number 3.
Sleeping.
Sleeping, sleeping.
Number 4.
Drawing.
Drawing, drawing.
Number 5.
Singing.
Singing, singing.
Number 6.
Running.
Running, running.
Number 7.
Walking.
Walking, walking.
Number 8.
Reading.
Reading, reading ค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อ A นะคะ ข้อ B ค่ะ ไปต่อกันที่ข้อ B
Page 68.
ด้านล่างนะคะ
B. Ask and answer.
ในข้อ B ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นการถามถึงบุคคลที่ 3 นะคะ ดูจากภาพแล้วก็คือแอนดี้กับเคทนะคะ เขาเดินมานะคะ เขาก็เจอบุคคลทั้ง 4 คนนี้กำลังทำท่าทางต่างๆนะคะ เขาก็จะถามเพื่อนว่าเขากำลังทำอะไรนะคะ แล้วเพื่อนก็จะตอบเป็นประโยคนะคะ เราไปฟังกันก่อนนะคะ
What's he doing? He's drawing.
Number 1.
หมายเลข1นะคะ เด็กๆสังเกตหมายเลขที่อยู่บนภาพนะคะ แต่ละคนนะคะ หมายเลข1ผู้ชายคนแรกนะคะ เขากำลังทำอะไรคะเด็กๆ กำลังวาดรูปนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะถามก่อนว่า What's he doing? What's he doing? What หรือ what apostrophe s นะคะ what is นะคะ แต่เราออกเสียงตัวย่อนะคะ ไม่ออกเสียง is เราจะพูดไปเลยว่า what's he doing? เขาผู้ชายกำลังทำอะไรนะคะ
What's he doing?
What's he doing? และจากภาพก็คือเขากำลังวาดรูป เราก็จะตอบเป็นประโยคว่า he เป็นประธานนะคะ แล้วก็ตัวย่อเหมือนเดิมค่ะ he apostrophe s นะคะ he is นั่นเอง He's drawing กำลังวาด He's drawing.
He's drawing.
Number 2.
ต่อไปนะคะ หมายเลข2ก็ยังเป็นผู้ชายคนนี้นะคะ ก็ถามเหมือนเดิมเลยค่ะว่า What's he doing?
What's he doing? He's walking.
จากภาพก็คือเขากำลังเดินนะคะ พาหมาไปเดินนั่นเอง เขาก็เลยตอบว่า He's walking. He's walking.
Number 3.
What's she doing?
มากันที่ภาพที่3นะคะ เป็นผู้หญิงบ้างนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็จะต้องเปลี่ยนจาก he เป็น she นะคะ What's she doing? What's she doing?
She's dancing.
จากภาพเขาก็คือกำลังเต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตอบว่า she dancing. She dancing.
Number 4.
What's she doing?
Number 4 นะคะ หมายเลข4ก็ถามเหมือนเดิมนะคะ ผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรนะคะ What's she doing? เด็กๆลองตอบสิคะว่าเขากำลังทำอะไรคะ กำลังร้องเพลงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะต้องตอบเป็นประโยคว่า she's singing. She's singing ไปฟังนะคะ
She's singing.
ถูกต้องเลยนะคะ ทีนี้เราไปสรุปโครงสร้างประโยคบทสนทนาการถามตอบกันหน่อยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การถามและการบอกเกี่ยวกับการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ เราก็จะใช้ประโยคคำถามตามตัวอย่างนะคะ โครงสร้างประโยคก็คือประโยคคำถาม what is นะคะ ตามด้วย he หรือ she ถ้าเป็นผู้ชายใช้ he ถ้าเป็นผู้หญิงใช้ she และตามคำว่า doing แปลว่ากำลังทำนะคะ เขาผู้ชายหรือเขาผู้หญิงกำลังทำอะไรนะคะ เวลาตอบนะคะ ก็ใช้ he หรือ she ตัวใดตัวหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ตามด้วย verb to be is และตามด้วยกริยาที่เติม ing นะคะ เช่น he is singing หรือ she is singing เป็นต้นนะคะ แปลว่าเขาผู้ชายหรือเขาผู้หญิงกำลังร้องเพลงนั่นเองค่ะ และการเขียนในรูปย่อนะคะ what is ก็จะเขียนได้ what apostrophe s นะคะ What's he doing? คำตอบก็เหมือนกันค่ะ เขียนตัวย่อนะคะ he is ก็จะเป็น he's singing เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เราจะมาลองทำ มาลองทำคำศัพท์กันก่อนนะคะ ในแบบฝึกหัดในหน้า 66 นะคะ ว่าเด็กๆสามารถจำคำศัพท์กันได้หรือเปล่านะคะ ในหน้า 66 นะคะ ภาพแรกนะคะ มาดูกันที่ประโยคแรกนะคะ เราจะอ่านนะคะ จะมีหมายเลขให้เอาหมายเลขนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ไปใส่ในกรอบสี่เหลี่ยม ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ read and number ก็คืออ่านแล้วก็ใส่หมายเลขนั่นเองค่ะ ข้อที่1นะคะ อ่านว่า dancing dancing ซึ่งเขาก็ใส่หมายเลข1มาให้แล้วนะคะ ก็คือกำลังเต้นนั่นเอง ทีนี้เราลองไปดูข้อที่2นะคะ swimming swimming แปลว่ากำลังว่ายน้ำนะคะ ก็จะตรงกับภาพนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ภาพที่3 ข้อที่3ค่ะ sleeping sleeping แปลว่ากำลังนอนนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อที่3ก็จะตรงกับ ภาพด้านบนนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่5ข้อที่4ค่ะ drawing drawing แปลว่าอะไรคะเด็กๆ กำลังวาดนะคะ ก็จะตรงกับภาพด้านบนสุดนะคะ number 4 ต่อไปนะคะ ข้อที่5 อ่านว่าอะไรคะ singing singing กำลังร้องเพลงนะคะ number 5 นะคะ ต่อไปค่ะ number 6 reading reading กำลังอ่านค่ะ กำลังอ่านตรงกับภาพสุดท้ายด้านล่างเลยนะคะ number 6 ต่อไปค่ะ number 7 running running กำลังวิ่งนะคะ และ number 7 นะคะ และข้อสุดท้าย number 8 นะคะ walking walking กำลังเดิน ก็จะตรงกับ ภาพนี้นะคะกำลังเดินค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆ เขียนประโยคคำถามและคำตอบนะคะ จากบทสนทนาในหน้า 68 เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่มีคน 4 คนนะคะ โดยเขียนเป็นประโยคว่า อย่างข้อที่ 1 นะคะ What's he doing? ภาพที่ 1 คือเขาผู้ชายกำลังทำอะไร จากภาพก็คือเขากำลังวาดรูปก็จะตอบว่า He's drawing. He's drawing. ภาพที่ 2 นะคะ ก็เขียนประโยคคำถามเหมือนเดิมค่ะ What's he doing? เขาผู้ชายกำลังทำอะไร จากภาพก็คือกำลังเดินนะคะ ก็จะตอบว่า He's walking. He walking. ทีนี้นะคะ อีก 2 ข้อที่เหลือค่ะ ก็จะฝากให้เด็กๆทำเองนะคะ เราไปดูกันอีกครั้งนะคะ อีก 2 ข้อที่เหลือก็คือข้อที่ 3 นะคะ จะต้องถามถึงผู้หญิงแล้วนะคะ What's she doing? เขากำลังทำอะไร และภาพที่ 4 ก็เหมือนกันนะคะ เป็นผู้หญิงแล้วนะคะ ก็ฝากให้เด็กๆนะคะ ไปเขียนประโยคคำถามและคำตอบต่อนะคะ ในข้อที่ 3 และข้อที่ 4 ให้เสร็จนะคะ ซึ่งในคาบหน้าคุณครูก็จะมาเฉลยกันนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ คุณครูก็จะขอไปทบทวนคำศัพท์ และก็สิ่งที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ เราได้เรียนคำศัพท์กันไปในบทที่ 8 นะคะ ในหน้า 68 Learn the words นะคะ มีคำอะไรบ้างนะคะ ข้อที่ 1 dancing กำลังเต้น Number 2 swimming กำลังว่ายน้ำ Number 3 sleeping กำลังนอน Number 4 drawing drawing กำลังวาด Number 5 singing singing กำลังร้องเพลง Number 6 running running กำลังวิ่ง Number 7 walking walking กำลังเดิน และ Number 8 reading reading กำลังอ่านนะคะ และเราก็ได้เรียนถึงการถามถึงบุคคลอื่นนะคะว่ากำลังทำอะไรนะคะ โดยใช้ประโยคคำถามว่า What's he doing? หรือ What's she doing? ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็ตามด้วยประโยคคำตอบค่ะ ว่าเขากำลังทำอะไรก็จะมีประธานนะคะ he หรือ she ตามด้วย verb to be is นะคะ เขียนตัวย่อเป็น apostrophe s นะคะ ตามด้วยคำกริยาที่เติม ing นั่นเอง เช่น he's drawing he's drawing เป็นต้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาในคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากให้เด็กๆไปเขียนต่อนะคะ ในข้อ 3 ข้อ 4 นะคะ ในหน้า 68 กลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ See you later. Goodbye. Bye bye ค่ะ.